สวัสดีจ้าพี่น้อง มาไลฟ์สดให้เบิ่งพี่น้องมืดมืดจ้องแจ้งแกง คือช่องน้อยแท้ผู้นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาไลฟ์สดพี่น้องบรรยากาศ วันนี้ออกมาข้างนอกให้เบิ่งแม่น้ำ เห็นบ่ ให้เบิ่งแม่น้ำให้เบิ่งวิว ทุ่มสิครึ่งพี่น้องประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เวลานี้ ทุ่มสิครึ่งพี่น้อง <laughs> ทุ่มกำลังครึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ทุ่มกำลังครึ่งพอดี อยู่แต่บ้านหลายก็เลยออกมาเล่นมาไลฟ์สด ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยเห่อของใหม่อยู่ <laughs> สาวกาฬสินธุ์เห่อของใหม่อยู่พี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มีผู้ใดแน่นอค่ะ มาเบิ่งบ่ สาวกาฬสินธุ์ไลฟ์สด อันนี้ก็ข้างหลัง เป็นป่า มันเป็นป่าดอกหนทาง <laughs> เป็นหนทาง เป็นข้างแม่น้ำพี่น้อง เป็นข้างแม่น้ำ ให้เบิ่งวิว เป็นข้างแม่น้ำ วิวธรรมชาติทะเลน้ำจืดพี่น้อง ให้เบิ่งวิวเด้อ มาเบิ่งนำกัน ทางนี้มันสิมืดมันย้อนแสง ทางนี้ได้อยู่ เป็นไดน้อพี่น้องสบายดีกันบ่จ้า แฟนคลับทั้งหลายเป็นจั่งใดน้อจ้า ตอนนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จ้า อากาศทุ่มสิครึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่า อยู่บ้านนี่เมืองนี้เขาเจ้าช่วงนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะ 3-4 ทุ่มพระอาทิตย์ก็ยังบ่ทันตกดินอยู่ ช่วงนี้ช่วงเปลี่ยนเวลาเขาเจ้า เจ้าสิเร็วกว่าบ้านเฮาอยู่พี่น้อง มีคนเข้ามาเบิ่งบ่น้อ น้องจ๋าพี่น้องจ๋า คือบ่ใหญ่เต็มจอวะคือได้ส่ำนี้นะ เอ้า โง่เองตัวนี้ เออ มันได้อยู่ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นล่ะไปโทษโทรศัพท์ ว่าคือบ่ใหญ่เต็มจอ เอาบัดสิเอาลายแข้ง เดี๋ยวลายแข้งเบิ่งมันสิได้บ่ ได้ เออ จั่งซี้แหน่แหม เต็มจอให้เห็นได้ไหม เห็นว่าก็ได้เนาะ ให้พี่น้องเห็นนำ เห็นภาพเห็นวิวบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่ง <laughs> ของข่อยอันนี้ คุณสาข่อยเพิ่นย่างอะล็อกอะแล็ก ให้เบิ่งวิวเบิ่งภาพ ออกมาข้างนอก มาไลฟ์สด ออกมาเอาบรรยากาศ วิวข้างนอก แต่มันย้อนแสง มันมืด อันทางนี้เห็นอยู่ แจ่ม แจ่ม มืดย้อนแสง ให้เห็นวิวเห็นหยังนำ How many you buy? Only one.
What?
Cola. โอ้ย Eat drink alone or what? Take this by arm.
Bank.
เอาเย็นแขวกินโคลา Win take away.
Take
You take him there. This บินมาตัวบิน เอามา ตัวตาก็เอามา โอ้ I have not <laughs> coffee sun. Then can eat or what? <coughs> กินไอติมพี่น้อง มากินไอติม <coughs> ได้กับบัง อันนี้คือขึ้นมาซ้ำนี่ เบิ่งวิว เบิ่งวิวพี่น้อง บ่มีหยังมาอ้างดอก มีแต่วิวนี่ล่ะ กินไอติม สเลโล แวะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยว งามบ่วิว กินไอติมอ้าง แซ่บ <laughs> กินแซ่บแซ่บแซ่บ แต่โทรศัพท์อันเครื่องนี้แหม มันไลฟ์สดได้ มันแจ่มบัดนี้ มันบ่คืออันเก่า อันเก่าอันโหลดช้าๆ ซะล่ะ And you in here, you see you, but not much. <laughs> This way I must go in shutter and then people not see. เห็นบ่ มันมืด เห็นวิวแต่ว่าเห็นหน้าคนถ่ายมันมืด กินไอติม กินไอติมชมวิว แต่มันดีใจคักบัดนี้ กล้องอันออกมาใหม่มันอันนี้ดี มันไลฟ์สดได้ชัด <laughs> สบายดีกันทุกคนบ่จ้า มีเวียกมีงาน อยากเป็นยูทูบเบอร์ บ่มีคนเบิ่งก็ไลฟ์ สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเรา ไป I talk with people in TV. <laughs> You think I crazy or what? <laughs> Speak alone, crazy lady. <laughs> Talk with friend, they look. <laughs> พี่น้อง ทุ่มครึ่งแหม เบิ่งเอาโลด เวลาทุ่มครึ่ง แดดยังขึ้นพุ้น เห็นบ่ คันหันหน้าไปทางทิศอีกทิศหนึ่งมันมืด หน้าข้อยมันบ่เห็น วิวทางหลัง เห็นบ่ เห็นวิวทางหลังบ่ ทะเลน้ำจืด แม่น้ำ แต่ทางนี้ก็แม่นอัน ข้างหลังหนทาง ข้างภูเขา ใส่เสื้อนวด <laughs> มันบ่มีงานนวดมื้อนี้ เย็นแข้ว เหงือกบ่ดี กินเย็นๆ แล้วเย็นแข้ว ไอติมแซ่บ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอันนี้ ย่างเบิ่งหนทางพี่น้อง หนทาง มีรถแล่น ข้างทางนี่ก็แม่น้ำ ทางนี่ก็หนทาง รถแล่น ลองสิว่าข้อยเป็นบ้าดอก บ่ได้เป็นบ้า เอามาถ่ายรีวิวให้เบิ่งซื่อ ป๊อก แว่นตาหล่น เก็บเอาแว่นตาก่อน อันนี้ก็บ้านเขาเจ้าพี่น้อง บ่แม่นบ้านเจ้าของดอก บ้านเพิ่น <laughs> แอบมาถ่ายวิวให้เจ้าบ้านริมน้ำ กำลังแล่นออกกำลังกาย แค่นี้อะพี่น้อง โทรศัพท์ไลฟ์สดได้แล้ว ได้วิวดีแล้ว ต่อไป ไปเห็นภาพงามๆ ก็สิไปไลฟ์สดให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ